วันนี้ครับ Naphat Property จัดให้ครับอีเวนต์พิเศษในวันนี้ครับพลอยครับ
วันนี้นะคะเราเลี้ยงตอบแทนช่างนะคะ กับการทำงานครึ่งปีหลังค่ะ
ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าครึ่งปีที่ผ่านมาครับเป้าเรายังคงอยู่นะครับถึงวันจะเป็นปีที่ท้าทาย แต่เรายังคงเดินหน้าอยู่เสมอ
ค่ะ
นี่พี่ๆช่างมากันแล้วนะครับวันนี้เราพามากินครับ2ต่อนะครับ
เนี่ย ขอแซบ
ขอแซบครับร้านนี้ครับทุกเป็นธรรมเนียมของเราเนาะ ในการจัดให้หนักๆเราเข้าใจแล้วก็เห็นความสำคัญของทีมงานที่
ใช่ค่ะ
support อยู่หลังบ้าน
ค่ะ
วันนี้การทำบ้านของเราครับเราไม่ได้ใส่ใจแค่ในส่วนของทีมขาย
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ดูแลเพียงแค่ลูกค้า แต่ทีมหลังบ้านอย่างทีมช่างเราดูแลเป็นพิเศษด้วย เห็นบอกวันนี้แจกของเยอะเลย
ค่ะ วันนี้แจกของเยอะมีรางวัลใหญ่ด้วยค่ะ เพราะว่าวันนี้ช่างของเรามาทั้งหมด100ชีวิตเลยบอกเลยว่าทุกคนนะคะ ใส่เสื้อมาเหมือนกันด้วยนะ วันนี้ก็คืออิ่มท้องกันแน่นอน เพราะว่าอาหารเราแน่นมากๆค่ะ
แล้ววันนี้ครับบรรยากาศจะเป็นยังไงแจกอะไรกันบ้าง จะเจออะไรกันบ้างกับ Naphat Property Event ในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ไปเลยค่ะ
ขอบคุณช่างทุกคนนะครับสำหรับการมาในวันนี้นะครับ หวังว่าที่เราเตรียมเอาไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารและเครื่องดื่มจะตอบโจทย์
นภัสจะไม่ประสบความสำเร็จเลย ถ้าวันนี้ไม่มีช่างทุกๆคนใน 6 เดือนเนี่ยเราผลิตไปแล้ว 200 หลัง
Happy ครับลูกน้องก็มีกำลังใจทำงานต่อไปครับ
ให้ความเชื่อใจให้ความเชื่อมั่นเราให้โอกาสเราทุกอย่าง
ดูแลดีมากค่ะ แล้วก็เงินก็ดีด้วยค่ะ ดู
Naphat Property
Naphat Property
บ้านที่เสร็จเพื่อคนที่เสร็จ
บ้านพิเศษเพื่อคนพิเศษ